ห้า ต้นไม้ริมรั้วที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ ห้า ต้นไม้ริมรั้วที่นิยมปลูกไว้ในบ้าน จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ต้นวาสนา ต้นวาสนานั้นนะคะ เขาก็จะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นตรงกลม มีกาบใบหุ้ม เป็นก้านใบ ผิวเปลือกลำต้นจะมีสีน้ำตาล ใบจะเป็นใบเดียว แตกออกจากลำต้นส่วนยอด เรียงซ้อนกัน เวียนรอบลำต้นเป็นรูปวงกลม ส่วนใบนั้นนะคะ จะมีลักษณะเป็นใบเรียวยาว ปลายใบแหลม จะออกดอกเป็นช่อตรงส่วนยอดของลำต้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ต้นวาสนานั้นยังเป็นต้นไม้มงคล ตามความเชื่อนั้นนะคะ เขาก็มีความเชื่อกันว่า หากใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน ก็จะพบแต่สิ่งที่ดี เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ช่วยทำให้มีวาสนาที่อุดมขึ้น มีโชคมีลาภ เสริมให้คนในบ้าน พบกับความสุขสมหวังตลอด ตามความเชื่อค่ะและอีกความเชื่อหนึ่งนั้นคะ เขาก็บอกว่าการปลูกวาสนาให้เป็นมงคลเกิดขึ้นอย่างบริบูรณ์นั้นนะคะ ก็เชื่อกันว่าให้ปลูกต้นวาสนาในวันอังคาร ปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน ควรปลูกด้วยสุภาพสตรี หมั่นใส่ใจดูแลรักษาให้เจริญงอกงาม ออกดอกสมบูรณ์สวยงามอยู่เสมอ ตามความเชื่อนั่นเองค่ะ สอง ต้นโกศล ต้นโกศลนั้นนะคะ ก็เป็นไม้ยืนต้นประเภทไม้พุ่มขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ผิวลำต้นเรียบ สีน้ำตาลปนเทา ลำต้นตั้งตรง ใบแตกออกจากต้นและปลายกิ่ง ลักษณะใบของเขานั้นก็จะมีรูปร่างสีสันและขนาดที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ชนิดของพันธุ์ มีทั้งสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีส้มใบนะคะก็จะเป็นใบแคบเรียวยาว หรือใบบิดเป็นเกลียว ใบกว้างกลม เป็นต้นค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อค่ะ เขาก็มีความเชื่อกันว่า หากปลูกต้นโกศลไว้ในบริเวณบ้าน จะช่วยเสริมให้บ้านและผู้อยู่อาศัย มีบุญบารมีมากขึ้น มีความเป็นอยู่ร่มเย็นสงบสุขเพราะโกศลนะคะ ถือเป็นไม้มงคลที่มีชื่อดี คล้องกับคำว่ากุศล หมายถึงการสร้างบุญและความดีนั่นเองค่ะ สาม ต้นโมก ต้นโมกนั้นนะคะ เขาก็เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลำต้นผิวเปลือกสีน้ำตาลดำ ลำต้นกลมเรียบ มีจุดเล็กๆสีขาว ประทั่วต้น จะแตกกิ่งก้านสาขาออกรอบลำต้น ไม่เป็นระเบียบ ใบของเขาจะเป็นรูปทรงรี ปลายใบมนแหลม ขอบเรียบสีเขียว ดอกจะออกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ดอกจะมีสีขาว มีกลิ่นหอมค่ะ สำหรับต้นโมกนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านมีความเชื่อกันว่า หากปลูกต้นโมกเอาไว้ภายในบริเวณบ้าน ก็จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ สะอาด มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดภัย และรอดพ้นจากสิ่งอันจะนำความทุกข์ร้อนมาสู่คนในครอบครัว ตามความเชื่อค่ะ สี่ ต้นแก้ว ต้นแก้วนั้นค่ะก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ไปจนถึงขนาดกลาง ใบจะมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกจะมีสีขาวและมีกลิ่นหอม ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านมีความเชื่อกันว่า ต้นแก้วเป็นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล หมายถึงความสูงค่า ความสะอาดบริสุทธิ์บ้านใดปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้าน ก็จะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ มีความเบิกบาน เพราะแก้วคือความใสสะอาด ความสดใส และนอกจากนี้นะคะ ดอกแก้วนั้นยังมีสีขาวสะอาด กลิ่นหอมอบอวล ทั้งนะคะยังสามารถนำดอกแก้วไปใช้ในพิธีบูชาพระ ในพิธีทางศาสนาได้ ถือเป็นสิริมงคลยิ่ง และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัยควรปลูกต้นแก้วไว้ทางทิศตะวันออก ควรปลูกในวันพุธ เพราะโบราณนะคะ ท่านเชื่อว่าการปลูกไม้ออกประโยชน์ทั่วไปทางดอก ให้ปลูกในวันพุธ ตามความเชื่อค่ะ ห้า ต้นเฟื่องฟ้า ต้นเฟื่องฟ้านะคะ ก็เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลาง ประเภทเถาเลื้อยลำต้นมีหนามคมแหลม ลักษณะทรงพุ่ม สามารถตัดแต่งและบังคับทิศทางการเจริญเติบโตได้ ใบของเขานั้นนะคะ จะเป็นใบเดี่ยวสีเขียว ดอกจะออกเป็นช่อตามส่วนยอด กลีบดอกจะเล็กบาง มีรูปคล้ายกับหัวใจ สีสันจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านมีความเชื่อกันว่าบ้านใดปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ประจำบ้าน สามารถสร้างคุณค่าของชีวิตให้สูงขึ้น เพราะเฟื่องฟ้าเป็นพันไม้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับ เนื่องจากสามารถนำเฟื่องฟ้าไปใช้ประโยชน์ในด้านสุนทรียภาพเพื่อประดับสวนอาคาร บ้านเรือน และสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คนไทยสมัยโบราณค่ะ ท่านยังมีความเชื่อกันอีกนะคะว่าเฟื่องฟ้านั้นเป็นไม้มงคลสำคัญของเทศกาลตรุษจีน เพราะต้นเฟื่องฟ้าสามารถออกดอกสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงทำให้บางคนนะคะเรียกต้นเฟื่องฟ้าว่าต้นตรุษจีน ดังนั้นนะคะจึงเชื่อว่าเมื่อช่วงดอกเฟื่องฟ้าบานแสดงถึงความเบิกบานสว่างไสวความรุ่งเรืองที่ก้าวไกลแห่งชีวิตตามความเชื่อค่ะ และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะในการปลูกต้นเฟื่องฟ้านั้น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อยู่อาศัย ก็ควรปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ทางทิศตะวันออกผู้ปลูกควรปลูกในวันพุธ เพราะโบราณนะคะท่านเชื่อว่าการปลูกไม้เพื่อเอาประโยชน์ทางดอกให้ปลูกในวันพุธ และถ้าจะให้เป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ปลูกควรเป็นสตรี เพราะเฟื่องฟ้าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับ ดังนั้นนะคะ ชื่อจึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับสุภาพสตรีตามความเชื่อนั่นเองค่ะ